อามากันแล้วของใหม่ประจำวันพุธที่สิบนะครับสิบกุมภาพันธ์ปีหกสี่นี่เลยเรากำลัง
สิบเจ็ดสิบเจ็ดพี่
เอ้ยสิบเจ็ดเรากำลังจะรีวิว เค ดี เอ็กซ์ นะครับ KDEX สิบห้า Dungeon World สายไหนฮิว
อ่า สายนักผจญภัย
มี R ด้วยไม่ได้นัดก่อนไว้ไม่ได้นัดก่อน
item item สองอันสายนี้
ก่อนที่จะไปรีวิวพี่จะให้ดูก่อนว่าวันนี้มีอะไรออกบ้าง
ครับ
นี่ มีแวนการ์ดนะครับ ซี ดี สามสิบสอง นะครับ เป็น Oracle ติงตองนะครับ เอาทิ้งแทงนะครับ ยังยังไม่หมด นี่ มีกล่องสวยหรู นี่ตัวไหน
กาก้ากับยูกะ
กาก้ายูกะ ยังไม่จบ
โอ้ย
นี่เป็นกาก้า
แล้วก็มีสลีปบัดดี้ด้วยครับ ลายลาย Lost World
อ่าลอสเวอร์
ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ลืมบอกไป ไอ้สองตัวนี้ก็ห้าเก้า แล้วก็เอากล่องเข้ามาเร็ว กล่องตัวนี้เก้าห้านะครับ แล้วก็ sleeve ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบ ยังไม่จบ มี sleeve แวนอีกสองตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบ เท่ากัน ลายบลาเดเบตนะครับ
แล้วก็โอเวอร์ลอด อ่า เป็นบายบัตเตอร์เบดแล้วก็
บลาเดเบตนะครับ กับโอเวอร์รอด
โอเวอร์ลอด
ดูดปุ๊ดปุ๊ดยังไม่จบนะครับ โอ้โห ยังเท่านั้นยังไม่พอ
ทำไมทำไมพอ
ถ้าคุณโทรเข้ามาในไม่ใช่แอดโดมิไนเซอร์ นี่เพย์แมทราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท ลายลายฮิว
อันนี้เป็นลายกาก้ากับยูกะเหมือนกันแต่น่าจะเป็นร่าง ไม่แน่ใจว่าร่างคาตานะหรือว่าร่างเมจิก น่าจะคาตานะนะร่างนี้
นี่โหสวยว่ะเฮ้ย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เท่เฮ้ยเท่เว้ยเป็นไงเล่า
เอ๊ะ
แล้วก็อีกลายหนึ่งก็คือ
หรือเป็นร่างเมจิกวะหรือเป็นร่างแรกวะ
เจ้าหนูโรคจิต
อ่าลอสเวอร์
โอ้โหย
โรคจิตกันแน่นอนลอตเวอร์เนี่ย
อันนี้อะไรนะแวนแวนิตี้ไคใช่ไหมที่เรามีเป็นหลังกล่อง
อ่า
นี่สินค้านี่ก็สองร้อยเก้าสิบบาท อ่าเราหลังหลังจากดูว่าอะไรออกแล้วเราไปรีวิวของกันดีกว่า อ่า เราจะมารีวิวนี้นะครับ KDX สิบห้า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนรีวิว นี่กล่องบัดดี้นะครับ กล่องบัดดี้นี่ออกจากบริษัทเลยนะครับ เก้าสิบห้าบาทเขย่าดูนะครับ ไม่มีอะไรแถมนะครับ ไม่มีการ์ดแถมนะ ต้องเป็นกล่องแวนการ์ดส่วนมากเขาจะแถม ถ้ากล่องบัดดี้ไม่แถมนะครับ มันมีมีน้องซื้อเข้ามาบอกว่า โกงปะ
ซื้อไปไม่ได้การ์ดเลยสักใบ
ซื้อมา ถามพี่ด้วยว่าโกงปะ โอ้โห พี่งงเลย มันไม่ พี่ไม่ได้โกงนะครับ จากบริษัทเขาไม่มีนะครับ อ่าอ๋อแล้วก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยมันมี
เฮ้ยพี่วงกล่องการ์ดเก้าเก้า
เอากล่องการ์ดเก้าเก้าใช่ไหม
ครับครับ
อ่าเก้าเก้า เก้าเก้า ขอโทษเก้าเก้านะครับ อ่าก่อนที่จะเข้าเรื่องมันมีลูกสินมีน้องๆซื้อสินค้าพี่ผิดไป เกิดจากเขากดผิด อ่าน้องครับน้องดูดีๆนะครับกดผิดน้องอย่ากดผิดกันนะครับถ้ากดผิดน้องต้องส่งสิน ถ้าผิดแล้วไงน้องต้องส่งสินค้าคือไม่ไม่ได้คืนในระบบนะครับแชทมาคุยกับพี่ก่อน แล้วจะคืนสินค้าแล้วก็อะไรเงี้ยแต่ว่าน้องต้องออกค่าส่งเองนะครับเพราะว่าน้อง น้องกดผิดเองนะ เพราะฉะนั้นก่อนก่อนที่จะคลิกกดอะไรดูสักดูดีๆนะครับไปต่อดีกว่าเสียเวลาอ่ามา นี่พร้อมกล่องเดียวพร้อมเล่นนะครับลืมบอกไป นี่เห็นไหมครับตรงนี้ ห้าสิบสี่ใบ มามีตัวอะไรบ้างฮิว ให้ฟอยล์มาหนึ่งใบนะครับ
อ่า ฟอยล์หนึ่งใบเป็นบัดดี้
เป็นบัดดี้แล้วก็อีกสี่ใบนี่
ครับผมเป็นตัวธรรมดา
นี่มีแฟกตาม step ไม่ฟอยล์นะครับแฟกเขาไม่ฟอยล์
อ่า อันนี้ไม่ฟอยล์อันนี้ไม่ฟอยล์
เก่งไหมบัดดี้เนี่ย
อ่าเก่งครับเก่งตัวเนี้ย
ให้ตัวบัดดี้เนี่ย
มัน
อ่าไหนมาดูหน่อยสิ ดูฟอยล์ไหมเล่า ดูฟอยล์ห้าสิบเก้าบาทครับนี่
อ่าตัวนี้นะครับ
เดี๋ยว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 นี่ฟอยล์ห้าสิบเก้าครับนี่อย่างหรูอ่ะว่าไง skill
เมื่อการนี้ link attack กับนักผจญภัยใบอื่น
หันหน้ามาทางนี้เลยครับ
นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นหากเราสวมใส่ item นักผจญภัยการนี้รับ critical บวกหนึ่งและ penetrate penetrate จนจบ turn ก็เอาไว้
ได้ penetrate นะครับ
ปั๊ม gauge ปั๊ม gauge
ก็มันไม่ถึงครับพี่บอกก่อนนะว่าห้าสิบเก้าบาทเนี่ย มันไม่ได้เลิศเลยเพียงแต่ว่าเอาบางตัวไปใช้แล้วไปผสมกันนะ
ครับ
ซื้อสักสองกล่องนะอ่ะต่อไปสี่ใบนี่ตัวไหนเก่งบ้างทีที่เราดูแล้ว
อ่า อันนี้นี่อันนี้ก็เก่งอันนี้ก็เก่ง
อ่ะดูซิถามว่าไง
อันนี้บอกว่าถ้าเข้ามา
ให้มาสี่ใบเลย
เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามหากสวมใส่ item อยู่ค้นหา item อัศวินไม่เกินหนึ่งใบจากกองเราแล้วนำขึ้นมือสับกองการ์ด
อ่าก็คุยการ์ดต่างๆนะครับ basic ของการเล่นการ์ด
ได้หา item เพิ่มอีกใบเพราะ deck นี้มันติด item ได้สองใบอยู่แล้ว
อ่าเอาไปไหนอีกไปไหนอีกชอบไปไหนอีก
อ่าชอบใบอ่างั้นอันเอาใบนี้เลยใบนี้ใบนี้
เฮ้ยข้ามมาบรรทัดนึงเลยเหรอ
อ่า monster มันก็
เฮ้ยรีบเหรอรีบเหรอ
monster มันใส่ของใหม่ดีกว่า
อ่า
ชุด เอ็กซ์ บี ที ศูนย์สี่ อ่ะ ใบนี้ก็ รายการนี้ได้เมื่อมี monster อยู่ในช่องกลางเคาน์เตอร์ทำลาย monster หนึ่งใบสามที่มี defense หกพันหรือต่ำกว่าจ่ายหนึ่ง gauge แต่ว่าจ่ายถูกนะจ่าย
โอ้ย
gauge เดียวได้ทำลายเลย
สูงนะหกพันเนี่ยมีไม่กี่ใบนะ
หกพันเถอะ ส่วนใหญ่ไซส์สองก็พลังป้องกันก็จะประมาณนี้กันอยู่แล้ว
อืมมีพวกไซส์หมื่นก็เอ้ย
อ่า
พวกพลังป้องกันหมื่นก็พวกบอคอแตก <laughs> อ่ะตัวไหนอีก
อ่านี่นี่แล้วกันนี้
นี่เลยนะ
ป้องกันการป้องกันเป็นการป้องกัน
อ่านี่เองครับป้องกันมาแล้วเหมือนโล่ใช่ไหม
อ่าเป็นโล่ครับใช่
เป็นยังไงลองว่ามาสิ
จ่ายหนึ่ง gauge รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีและเรารับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วยหรือ ดันเจี้ยน เนี่ยมันจะ
ง่ายๆไม่มีอะไร
ดันเจี้ยน มันจะไม่ค่อยมีการป้องกันอยู่แล้วยังไงก็จำเป็น
อืมก็สองใบก็ใส่สี่ใบนะกี่ใบเดีย
อ่า ใส่สี่ใบใบนี้สักสามสี่ใบ
สี่ใบนะเอาตัวไหนอีก
อ่าใบนี้แล้วกันใบนี้ติดที่เกิน
ที่ให้มาใบสองใบเนี่ยควรจะบอกเนี่ย รู้กันรู้กันอยู่ว่าคิดแต่คิดเขาว่าไง
อ่า เอาใบนี้ก็ ดูการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดเราแสดงหนึ่งใบให้คู่แข่งดูแล้วก็ จากนั้นสับการ์ดสองใบนี้คือให้อยู่ในสภาพสุ่มอ่ะแล้วให้คู่ต่อสู้เลือกถ้าคู่ต่อสู้เลือกใบเดียวกับที่
อืม
ตอนแรกดูอ่ะตอนแรกเราให้เขาดูอ่ะ
อืม
เอาสองใบนั้นขึ้นมือแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เอาเข้า gauge
ก็คือเอาสองใบมาสลับสุ่มปุ๊บปุ๊บให้
อ่า
ให้คู่ต่อสู้เลือกใบหนึ่งสมมติใบใบนี้
อ่า
พี่ก็เอาอีกใบหนึ่งมาสลับปุ๊บปุ๊บถ้าเขาเลือกได้ใบนี้ก็คือ
ก็จะขึ้นมือ
สองใบนี้จะถ้าถ้าคู่ต่อสู้เลือกใบเดิมเราจะขึ้นมือ
การ์ดสองใบจะขึ้นมือ
ถ้าเลือกผิดอ่ะ
เลือกผิดเลือกใบอื่นก็จะไปสู่ gauge
อาการไปเกตอ่ามีแต่มีแต่ได้มีแต่ได้กันได้นะครับ
ก็มีมีแต่ได้กับได้
อ่าต่อไป
อ่าใบอ่าก็เอาเป็น
เอ้ยมันมันเอาอะไรสุ่มนะ
สองใบบนสุดกอง
อ๋อสองใบบนสุดกองนะโอเคเราเลือกไม่ได้ต่อไป
อ่าอันนี้แล้วกันถอกเลย
แล้วเกิดสองใบบนสุดกองมันเป็นใบเดียวกันนะ สวยดีครับพี่น้อง
ทำ marking <laughs> ไม่ก็ได้ขึ้นมือชัวร์ๆไง ถ้าเป็นใบเดียวกันน่ะ
เออใบเดียวกันก็มันทายถูกแน่นอนไม่อ่ะ
<laughs>
เออกูขึ้นมือเว้ย <laughs> อ้าวต่อไปใบนี้เจ๋งเหรอเก๋าเหรอใบเนี้ย
อ่าใบ ใบนี้เจ๋งใบนี้เจ๋ง อันนี้ก็บอกว่าหากเราสวมใส่การ์ดนี้อยู่สามารถสวมใส่หอกพยัคฆ์ข้าง ไอเซนไทเกอร์ได้อีกได้ไม่เกินหนึ่งใบก็คือใบนี้อีกใบหนึ่ง
ไหนไปไหน
ใบคู่กัน
อ่า
คือในการ์ตูนเนี่ยมันจะเอาตรงปลายมาต่อกันเป็นดาบคู่เลย แล้วก็หากมีหอกข้างพยัคฆ์ไอเซนไทเกอร์ก็คืออีกใบหนึ่งนั่นแหละ ในสามเราการ์ดนี้รับ power บวกสี่พันแล้วก็มีความสามารถ penetrate
เอาไปเนเทเลยนะ
อ่า ส่วนหอกอีกใบที่มาคู่กันก็ call cost คือจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยหากเรามีหอกเหลืองหอกข้างๆอ่ะ
อืม
ในสามเราการ์ดนี้รับ critical บวกหนึ่ง
อ่าโบกี้โบกี้ double ว่ะมี double ว่ะ
อ่าคือตัวมันจะตีคนละครั้งอยู่แล้ว
อืม
ก็คือเธอหนึ่งเรามีอาวุธตีได้สองใบ
อ่าต่อไปดูไม้ตายหน่อยสิ
อ่า ไม้ตาย ไม้ตายก็บอกว่า รายการนี้ได้เมื่อนักผจญภัยสองใบหรือมากกว่าในสามเราอาวุธนี้ก็เป็นนักผจญภัย มีอาวุธแค่สองใบก็ใช้ได้แล้ว และเราไม่มี
อืม
monster ในช่องกลาง จ่ายสาม gauge
อ๋อต้องไม่มี monster กลางนะ
อ่าครับ stand นักผจญภัยทุกใบสามเรา และสั่งนักผจญภัยทั้งหมดที่ stand ในสามเราโจมตี อ่าก็ ไม้ตายเก่าเหมือนกันใบนี้
อืมก็จบลงไปแล้วแบบรวดเร็วก็ห้าเก้าบาทก็ตามราคานะครับไม่ใช่ว่าเอาเลยเลิศหรูแต่ว่าเดี๋ยวเราไปต่อภาคใหม่ได้ไหมอยู่
เอาไปต่อภาคใหม่ได้ครับ
นะเดี๋ยวเราไปต่อซื้อรออนาคตได้เลย
แล้วก็เล่นเล่นตอนนี้ก็ได้เล่นตอน
เอาไปเล่นก่อนก็ได้ขำๆสนุกสนุก
คือถ้าเล่นตอนนี้ก็มันอยู่คู่กับ เอ็กซ์ บี ที ศูนย์ สี่ สอง อ่ะ
อืมเอาไปผสมกันนะ เอาละเราก็จบด้วยอันนี้เดี๋ยวไปต่อด้วยคลิปของแวนการ์ดเลยอ่าไปแล้วครับสวัสดีครับ